กล้องพร้อม เสียงพร้อม โอเค สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะ วันนี้นะ เกาะติดชีวิตเสื้อบอล วันที่ 3 แล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปลอกเฟก นะ ลอกเฟกเสื้อที่พัง ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้สภาพนางฟ้าแล้ว แต่วันนี้เราจะมาที่ใดนั้น ไปรับชมเลยดีกว่า มาถึงแล้ว ร้านที่เราจะไปลอกเฟก ก่อนอื่นเลยครับ ต้องขอขอบคุณร้านเฉลิมนครนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายทำในวันนี้นะ สไตล์ของร้านก็นั่งชิลแล้วก็มีดนตรีสดนะ มาใช้บริการกันได้เลย ร้านตั้งอยู่ตรง ตลาดสดร่วมใจเมืองทองธานีนะ มาใช้บริการกันได้นะ ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆครับ มาคุณผู้ชม เกาะติดชีวิตเสื้อบอลวันที่ 3 นะ
ครับผม
นี่
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับผม
เราจะมาลอกบิ๊กโคล่า
อ๋อลอกออกนะ
มาลอกออกนะ วันที่ 3 แล้ววันที่
เหมือนกันเหมือน
2 นะ ผมให้นี่ลอก ให้แฟนผมลอก อุสภาพนี่ก็ดูดิสภาพ
สำเร็จไหม เนียนเลยฮะ
นี่ดู
ให้ผู้ชมมาดูหน่อย
นี่ดูแฟนผมลอก เนียนไหม
เนียนเนียนเนียน
มาผมจะให้พี่ลอกก็อะไรอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเวลา เดี๋ยวผมลอกเองวันนี้นะ ผมลุยเลย
มืออาชีพลอกเลยเอ๊ะเดี๋ยวเป็นผู้ชมให้
นี่ น้ำยาลอกเฟกรู้จักไหม
อ่าอย่ากินเข้าไปแล้วกันเพราะว่าเราเอาขวดมาทดแทนนะฮะ
<laughs> หาซื้อง่ายพี่
แถวไหนอ่ะซื้อแถวไหนอ่ะ
หลังสนามสุข แต่ถ้าสมมติว่า เอ้า ผมอยู่เชียงใหม่อ่ะ ผมจะซื้อยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวนี้เขามีโคโลโคลี่ส่งไปรษณีย์ได้เปล่า
ไม่ใช่ เดินเข้าไปในร้านวัสดุก่อสร้าง แล้วบอกเขาว่า พี่ครับ ขอซื้อทินเนอร์ขวดหนึ่ง
อ๋อทินเนอร์ก็ได้
ได้ ถ้าใครอยากรู้ว่าได้ผลดีหรือไม่ดี ชมตามนี้เลย ลิงก์อยู่ข้างบนนี้
อ๋อลิงก์อยู่ข้างบนนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวไปเปิดลิงก์ข้างบนนะ
ใช่ เปิดลิงก์เลยทินเนอร์ใช้ลอกเฟกดีไหม ตามนี้เลยนะ
โอเค
เกินกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะหิวน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อ่า ไม่ใช่ไม่เอาลอกเฟกนะ
คุณผู้ชม มาเกาะติดตามกันด้วยกันนะว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนนะ
Okay.
ดูนะ นี่ผมจะลอกบิ๊กโคล่าวันนี้จะลอกบิ๊กโคล่านะเห็นนะเราก็ทำประมาณนี้ นี่เราจะลอกมันอย่างนี้เห็นนะ
อ๋อต้องทางหลัง
นี่ ใช่ทางหลังนะ
โอเค
นี่นะนี่ตรงประมาณนี้เลยลอยดู จุ่มแค่นิดเดียวพอไม่ต้องจุ่มเยอะนะแล้วก็
อ่า
จัดการ ทาตรงที่เราจะลอกเลยนี่นะ ผมว่าคุณผู้ชมอ่ะก็ทำเป็นแหละนะ แต่ว่า ความคลาสสิกของมันอ่ะ คือเสื้อตัวเนี้ยสภาพแม่งมาแบบ
เยิน
ผ้าคีริ้วอ่ะพี่ดูดิ
เยินเยิน
เยินนะเยินมาก แต่ว่าผมจะทำให้เป็นนางฟ้าไง มาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยมาสวัสดีหน่อย
มาสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยเร็วครับผม
มาสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยสวัสดี
โอ้แต่งตัวสวยวันเนี้ย
อ่า
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับสบายดี
สบายดีจ้า
<laughs>
เอา
แค่นี้เหรอ
อืม
โอ้ อ่ะโอเค
เอาเลยเอาเลยตามสบาย
น้องฟางนะน้องฟางเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนผมนี่แหละนะนี่เสร็จแล้ว นี่
แล้วทำไงต่อครับผม
ชุ่มแล้ว
ชุบเสร็จปุ๊บทำไงครับ
ดู
ดึงเลยครับ ให้มันยืด ปึ๊บปึ๊บอ๋อ ให้มันร่อน ให้มันร่อน ดึงแล้วให้มันร่อน ปึ๊บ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 
เป็นไง
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับว่าหลุดเลยครับเป็นไง
เป็นไงเป็นไง
อ๋อน้ำยา
นี่เราทำ ลอกเฟกนี่เราทำเห็นจ่าๆเลยนะเอาพี่ต่อดึงเลยดึงโชว์เขาดึงโชว์พี่ต่อดึงโชว์
ก็คือ น้ำยาเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับกาว
ใช่
ของตัวโลโก้
ใช่ คุณผู้ชม ผมจะบอกว่าอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะถ้าเราจะลอกนะเอ้ยถ้าเราจะขัดนะเราขัดแค่ช่วงขอบพอ ขัดแค่ช่วงขอบพอ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาโลโก้มาติดทับมันก็ไม่เห็นละ
ถูกต้อง
โอเคครับ
โอ้สุดยอดพี่รู้ได้ไงเนี่ย
ก็เดาเอา
โอ้เรื่องแค่นี้ ไม่รู้ได้ไงใช่ไหม <laughs> นี่นะก็เดี๋ยว จัดการเลยนะจัดการเลย
<laughs>
นี่ดูไอเนี่ยนะสอดเข้าไปอย่างเงี้ย เราใช้แบบอื่นก็ได้ที่มันเรียบๆอ่ะแต่ผมเหมาะกันผมถนัดนี้มากกว่านะ
ใส่เข้าไปเลยครับ
ใช่
เรทินเนอร์
นะเนี่ยแล้วก็ขอบแค่ขอบเอง เนี่ยทำแค่นี้
ให้กาวมันหลุดๆนิดนึง
ใช่เนี่ยเห็นนะ
เพราะว่า จะได้เพิ่มพื้นที่ในการยึดเกาะ กับไอตัวเฟกอันใหม่
โอ้นี่บรรยายดีมากเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ผมว่าผมไม่ทำให้พี่ทำดีกว่า
ขอบเริ่มจางแล้วขอบเริ่มจางแสดงว่ากาวเริ่มหลุดแล้ว
ใช่ เนี่ย บางคนเขาคิดว่าเฮ้ยทำไมพี่ทำง่ายจังก็คือผมทำแบบบ่อยไงเลยง่ายแต่ถ้าสมมติว่า ท่านเนี่ยเพิ่งทำครั้งแรกอ่ะผมอยากจะบอกว่าให้ท่านดูคลิปผมอ่ะ ไปเรื่อยๆดูจนคิดว่าแน่ใจแล้ว ท่านจัดเลยนะ ของผมมันรู้เหลี่ยมแล้วไงว่าต้องทำยังไงไง
ยืดหมดอะ
พี่ต่อบอกเข้าไปเสื้อทุกตัวห้ามทำอะไรพี่บอกเข้าไปใหม่
เสื้อทุกตัวนะฮะได้มานะฮะ ห้ามซัก <laughs> ไม่ใช่
บ้า
ซักได้เอามาใส่เท่ๆอะไรเสร็จปุ๊บเป็นเหงื่อเป็นกลิ่นอะไรปุ๊บห้ามซักเครื่องซักผ้าเพราะว่ามันจะพังตอนปั่น ฉะนั้น ซักมือครับผมในกะละมังฮะ
แล้วเสื้อมันจะอยู่กับท่านได้นานแสนนาน
หลายปีอะ
จริงๆ
หลายปี อ้าวโอเค เป็นไงสวยงามหมดเกลี้ยงสวยแบบเนียนๆเลยเห็นไหม
เป็นไงฝีมือผมเป็นไง
สวยแบบเนียนๆเลย
โอ้ ไงฝีมือนะ
Close up close up
ใกล้นางฟ้าแล้วพี่ฝีมือ
ใกล้จะนะก็ลอกตามวิธีการที่ฟังเขาบอกเมื่อกี้นะฮะ
นะคุณผู้ชมก็
ครับ
เกาะติดชีวิตเสื้อบอลวันที่3นะ ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไว้ดีโอเคเดี๋ยว จบเท่านี้แล้วกันนะแล้ววันที่4ติดตามตอนต่อไปนะวันที่4นะ จะไปที่ใดก็เดี๋ยวลุ้นกันแล้วกัน
เฮ้ยร้านนี้ที่ไหนวะวันนี้เรามากัน
เดี๋ยวเราให้น้องมาบอกดีกว่าให้มาเชิญชวนอ่ะ
เอา PR ร้าน
เชิญไปนู่นเชิญ
เอา
มาโปรโมทร้านหน่อย
เชิญครับ โปรโมทร้านหน่อย
โปรโมทร้านหน่อย อยู่ตรงไหนครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่เมืองทองธานีจ้ะ P9 ร้านเฉลิมนคร มีคาราโอเกะ แล้วก็มีดนตรีสด
เปิดตั้งแต่
4 โมงถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนช่วงเนี้ย
นะถ้าเกิดมาเจอน้องเขาก็
ให้ติ๊กเขาด้วย
ว้าย
วันนี้ก็สมควรต่อเวลานะโอเคนะ
ไปละ
สมควรแก่เวลา
เวลาแล้วก็เดี๋ยวพวกเรา3คน ขอตัว ชิ่งกันไปก่อนนะโอเคสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เซ็งว่ะ ปัง มึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆ ให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้วกดเลย